ค่ะ หลังจากที่สร้างรายชื่อผู้รับเรียบร้อยแล้ว หน้าต่อไปคือการสร้างแคมเปญ ให้คลิกมาที่คำว่าแคมเปญ และคุณจะเห็นคำว่าสร้างแคมเปญใหม่ ให้คุณพิมพ์สร้างชื่อแคมเปญของคุณ เมื่อคลิกสร้างแคมเปญเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือการสร้างชื่อเมลใหม่ ซึ่งเป็นชื่อกลุ่มลูกค้าที่คุณต้องการส่งแคมเปญนี้ให้ผู้รับ เมื่อสร้างชื่อเมลใหม่แล้ว คุณจะเห็นได้ว่ามีสี่ขั้นตอนให้คุณได้ทำ ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนผู้รับ มีสองทางเลือก ทางเลือกแรกคือการสร้างรายชื่อใหม่ ซึ่งคุณสามารถสร้างรายชื่อผู้รับขึ้นมาใหม่ได้ ทางเลือกที่สองคือ รายชื่อผู้รับที่มีอยู่แล้ว ณ ที่นี้ให้คลิกที่รายชื่อผู้รับที่มีอยู่แล้ว และคลิกที่ข้อความของคุณ หลังจากนั้นเข้าสู่ระบบขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง ให้คุณพิมพ์รายละเอียดชื่อผู้ส่ง อีเมลผู้ส่ง หัวข้อเรื่อง ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ เราได้สร้างไว้ตั้งแต่ขั้นตอนรายชื่อผู้รับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ณ ที่นี้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงอีเมลผู้ส่งได้หลังจากนั้นให้คุณมาสร้างหัวข้อเรื่อง ซึ่งหัวข้อเรื่องเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ควรจะมีเนื้อเนื้อความที่น่าสนใจ หลังจากนั้นคุณจะเห็นได้ว่ามีสองรูปแบบให้คุณได้ทำ รูปแบบแรกคือ เอช ที เอ็ม แอล รูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล มีนำเข้าแม่แบบให้คุณเลือก คุณจะเห็นได้ว่า deemoc มีรูปแบบให้คุณเลือก ยี่สิบ กว่าแบบ คุณสามารถเลือกแบบได้ตามที่คุณต้องการ ณ ที่นี้เราจะเลือกแบบที่ เก้า ให้คลิกคำว่าแทรก เมื่อเลือกแบบเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถคลิกที่ Your Logo ซึ่งคุณสามารถแทรกแก้ไขรูปภาพได้มุมขวามือ หลังจากนั้นให้คุณคลิกที่อัปโหลดไฟล์ และคลิกที่ Browse และคลิกเลือกรูปภาพที่คุณต้องการใช้ คลิก Open คลิกบันทึกไฟล์ไว้บนเซิร์ฟเวอร์ค่ะ หลังจากอัปโหลดรูปภาพของคุณเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ตกลง คุณจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ของบริษัทของคุณได้ขึ้นโชว์แล้ว ซึ่งคุณสามารถปรับแต่งขยายได้ตามความต้องการของคุณ เมื่อเสร็จแล้วคุณสามารถแทรกลิงก์ณตรงนี้ได้ ให้พิมพ์ ชื่อลิงก์ของที่คุณต้องการ คลิกที่ตกลง คุณจะเห็นได้ว่า สีของรูปแบบสัญลักษณ์ของบริษัทคุณเป็นสีฟ้าแสดงว่ามีลิงก์แล้ว ในส่วนนี้คุณสามารถสร้างรายละเอียดเกี่ยวกับแคมเปญของคุณได้ โดยลบรายละเอียดทั้งหมดของตรงนี้ แล้วก็พิมพ์รายละเอียดแคมเปญของคุณ ค่ะ ในที่นี้คุณสามารถพิมพ์ข้อความของคุณโดยการเริ่มพิมพ์คำว่าเรียนคุณและแทรกชื่อผู้รับจากที่คุณสร้างในฐานข้อมูลของคุณได้ และคุณสามารถใส่เนื้อหาตามที่คุณต้องการได้ ซึ่งคุณสามารถเพิ่มลิงก์ลงในข้อความของคุณได้ โดยการไฮไลท์ตัวข้อความและคลิกที่แทรกลิงก์ คุณสามารถพิมพ์ชื่อลิงก์ของคุณได้และคลิกตกลง จะเห็นได้ว่าข้อความของคุณมีตัวหนังสือตัวหนังสือเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งหมายความว่ามีลิงก์รวมอยู่ด้วย ในส่วนของรูปแบบ Text คุณสามารถ Copy ข้อความที่คุณพิมพ์ไว้แล้ว ลงมาวางในรูปแบบ Text ได้ หรืออีกทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งคุณสามารถสร้างขึ้นมาใหม่เองได้ เมื่อเสร็จแล้วให้คุณคลิกยืนยันการทดสอบ ในขั้นตอนนี้เป็นการทดลองส่งเมลให้ผู้รับ ซึ่งคุณสามารถทดลองส่งเมลให้กับตัวคุณเอง หรือส่งเมลให้กับสมาชิกในบริษัทของคุณได้ทดลองอ่านว่ามีความถูกต้องหรือไม่ เมื่อมีความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถคลิกที่กำหนดเวลาส่งเมลได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้คือหลังจากที่ทดสอบทดสอบส่งเมลเรียบร้อยแล้ว จะมีให้คุณเลือกส่งทันทีหรือส่งภายหลัง ในที่นี้เราจะคลิกส่งทันที กรณีส่งภายหลัง คุณสามารถกำหนดวันเดือนปีและเวลาในการส่งได้ เมื่อคลิกที่ส่งทันทีแล้ว ระบบจะย้อนมาหน้าแคมเปญ ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่า จะมีตัวหนังสือบอกว่านำส่ง ซึ่งหมายถึงส่งเรียบร้อยแล้ว